โปรดสแกน QR Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ขึ้น 9 ค่ำ เดือน 12 ปีมะเส็ง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน หากคุณกำลังจะตัดสินใจเปลี่ยนงาน ให้ระวังข้อเสนอที่ดูดีเกินจริง อาจมีเบื้องหลังที่คุณยังไม่รู้ หรือถูกโน้มน้าวด้วยเงื่อนไขที่ทำให้ยากจะปฏิเสธ อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบ และฟังเสียงภายในของตัวเอง มากกว่าการตัดสินใจด้วยแรงผลักจากภายนอก การเงิน การเงินของคุณเริ่มมีความเคลื่อนไหว คุณอาจได้แนวคิดใหม่จากการพูดคุย หรือแรงบันดาลใจรอบตัว ซึ่งสามารถต่อยอดเป็นรายได้จริง อย่างไรก็ตาม จุดเริ่มต้นนี้ยังไม่มั่นคงนัก จำเป็นต้องควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง อย่าปล่อยให้ความตื่นเต้นทำให้ใช้งบเกินตัว จึงจะรักษาความก้าวหน้าได้ยั่งยืน ความรักและครอบครัว ความรักครั้งนี้ เปี่ยมไปด้วยพลังของความสุข คนโสด มีโอกาสพบคนที่ทำให้ยิ้มได้บ่อย การพูดคุยจะเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติและสดใส ส่วนคนมีคู่จะได้เติมเต็มกันด้วยความอบอุ่น มีโอกาสพากันออกเดินทาง หรือทำกิจกรรมร่วมกัน ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้น และเต็มไปด้วยความสบายใจ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความสดใสร่าเริง สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้อาจได้เปลี่ยนงาน ถูกให้ออกจากงาน ระวังอุบัติเหตุ จากการทำงานที่มีความเสี่ยง การลงทุนหรือเริ่มงานใหม่ ยังไม่เหมาะที่จะทำในวันนี้ ทั้งยังควรระวังการถูกใส่ร้ายนินทา อย่าหัวเสีย หรือแสดงอารมณ์ใดที่จะเข้าทางคนไม่หวังดี ให้ค่อยๆคิด ใช้ความสงบสยบเคลื่อนไหว การเงิน การเงินวันนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องระวังการใช้เงินที่ขาดเหตุผล หลายสิ่งอาจไม่เป็นอย่างที่เห็น มีโอกาสถูกหลอกด้วยคำพูด หรือข้อมูลที่คลุมเครือ หากกำลังลงทุน หรือซื้อของมูลค่าสูง ควรตรวจสอบอย่างละเอียด อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์หรือความกลัว ให้เชื่อในข้อมูลจริงมากกว่าความรู้สึก เพราะความประมาทเพียงเล็กน้อย อาจนำไปสู่ความเสียหายที่คาดไม่ถึงได้ ความรักและครอบครัว ความรักยังเป็นไปด้วยดี ซื่อสัตย์ต่อกันและกัน และหวังพึ่งพากันได้ดี คนรักของคุณมีเกณฑ์ช่วยเหลือคุณในด้านการเงิน ส่วนคนโสด คุณมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ถูกใจ ซึ่งจะมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องในรักครั้งนี้ด้วย สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมความเข้มแข็งกล้าหาญ ความอดทนมุ่งมั่น ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพดี จิตใจเข้มแข็งร่าเริง เวลามงคล 9 นาฬิกา ถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้คุณมีโชคโดดเด่นในด้านการงาน จะมีการติดต่อกับต่างประเทศ หรือได้รับออเดอร์จากคนต่างชาติ หากทำงานประจำ หรือรับราชการ จะได้มีการติดต่องาน หรือสัมมนาต่างประเทศ ทำให้คุณโดดเด่นก้าวหน้าในทางการงานเป็นอย่างยิ่ง การเงิน คุณอาจต้องตัดใจจากแหล่งรายได้ที่เคยเชื่อมั่น เช่น หุ้นที่ถือไว้นานแต่ไม่งอกเงย หรือธุรกิจที่เริ่มขาดทุน การยอมรับความจริง และปรับเปลี่ยนทันที จะช่วยให้คุณไม่ต้องเสียเวลาลงแรงโดยเปล่าประโยชน์อีกต่อไป ความรักและครอบครัว ความรักวันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ยึดถือคุณค่าทางจิตใจ คนโสด มีเกณฑ์พบคนที่มีความเชื่อหรือแนวคิดคล้ายกัน ความสัมพันธ์ค่อยเป็นค่อยไป ไม่เร่งรีบ แต่มั่นคง ส่วนคนมีคู่ จะเข้าสู่ช่วงที่ต้องเคารพขอบเขตและบทบาทของกันและกัน หากมีความขัดแย้งเล็กน้อย ให้แก้ด้วยเหตุผล ไม่ใช้อารมณ์ จงฟังด้วยใจ เปิดใจด้วยความเข้าใจ แล้วความรักจะยั่งยืนยิ่งขึ้น สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมการหมุนเงินคล่องมือ มีโชคลาภมรดก กำไรจากการค้าขาย ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมสุขภาพกายผ่องใส จิตใจร่มเย็น ชีวิตราบรื่น เวลามงคล 21 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานวันนี้จะมีเรื่องการแลกเปลี่ยน การให้เวลา ความรู้ หรือแรงสนับสนุน จะทำให้คุณได้รับสิ่งดีตอบกลับ คนที่ทำงานฟรีแลนซ์ หรือที่ต้องอาศัยเครือข่ายลูกค้าเก่า จะมีโอกาสได้รับงานซ้ำ หรือแนะนำจากปากต่อปาก สิ่งสำคัญ คือการรักษามาตรฐานในทุกผลงาน ความสม่ำเสมอจะกลายเป็นจุดแข็งของคุณ การเงิน เงินเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณ วันนี้คุณสนใจแต่การหารายได้ให้มากขึ้น ซึ่งก็มักจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี แต่ให้ระวังการติดต่อค้าขาย ที่คุณสนใจแต่ลูกค้าที่มีฐานะอย่างออกนอกหน้า จนละเลยลูกค้าคนอื่นๆ ซึ่งอาจทำให้เสียประโยชน์ในอนาคตได้ ความรักและครอบครัว วันนี้เป็นช่วงเวลาที่หัวใจเปิดกว้าง ความรู้สึกอ่อนโยน และความฝันโรแมนติกเริ่มเข้ามาอีกครั้ง สำหรับคนโสด คุณอาจพบใครบางคน ผ่านการติดต่อแบบไม่คาดคิด คำพูดเล็กน้อย หรือการส่งข้อความธรรมดาธรรมดากลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่มีความหมาย ส่วนคนมีคู่ ให้สื่อสารด้วยความจริงใจ อย่าปล่อยให้อารมณ์แปรปรวนมาทำให้ความรักสะดุด หากคุณให้ความสำคัญกับความรู้สึกของอีกฝ่าย ความสัมพันธ์จะกลับมานุ่มนวลอีกครั้ง สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมพระเดช การควบคุม ความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความสง่าผ่าเผย โชคลาภสิริมงคล เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน จังหวะงานของคุณเริ่มขยับเร็วขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะงานที่ต้องพึ่งการอนุมัติ งานเอกสาร หรือระบบราชการ จะมีความคืบหน้าเกินคาด แต่ต้องระวังความผิดพลาดจากความใจร้อน หากคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนงาน ให้รีบเตรียมแฟ้มสะสมผลงาน หรือเรซูเม่ให้พร้อม เพราะอาจมีผู้มาทาบทามโดยไม่คาดคิด การเงิน การเงินของคุณอยู่ในช่วงเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ สิ่งที่เคยติดขัดเริ่มคลี่คลายอย่างช้าๆ รายรับอาจยังไม่เพิ่มขึ้นมากนัก แต่มีสัญญาณดีในเรื่องโอกาสใหม่ หรือคนเข้ามาช่วยเหลือทางการเงิน หากคุณมีโครงการหรือแผนลงทุน นี่คือช่วงเวลาที่ควรวางรากฐานอย่างมีระบบ อย่าหวังผลเร็ว แต่ให้มั่นใจว่า ทุกอย่างค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคง ความรักและครอบครัว วันนี้คุณหัวเสียง่าย โดยเฉพาะกับคนในครอบครัว ทำให้มีปากเสียงกันในเรื่องไม่เป็นเรื่อง แถมยังไม่มีใครยอมใคร จึงทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ บางคนถึงขั้นเก็บไม้เก็บมือไม่อยู่ ตั้งสติให้ดี และระมัดระวังอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน ที่จะเกิดกับคนในครอบครัวไว้ด้วย สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความสงบสุขทางใจ สุขภาพแข็งแรง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความเกื้อกูล บริวารเชื่อฟังและให้โชค เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน มีการขยายกิจการหรือแผนทำธุรกิจใหม่ โดยร่วมหุ้นลงขันกับเพื่อนหรือญาติพี่น้อง ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเป็นธุรกิจที่มั่นคงในอนาคต การสอบแข่งขันของข้าราชการ วันนี้จะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี การเงิน มีเกณฑ์ที่ต้องหมดเปลืองเงินทองไปกับการโยกย้ายที่อยู่ ที่ทำกิน หรือการวิ่งเต้นในเรื่องต่างๆ แต่ผลก็มักจะคุ้มค่า บางครั้ง คุณก็ใช้เงินเพื่อให้หลุดพ้นจากปัญหาบางอย่าง ความรักและครอบครัว คุณอาจกำลังลังเลกับบางอย่างในความรัก หรือรู้สึกไม่แน่ใจ ว่าเส้นทางนี้ใช่หรือไม่ คนโสด ควรหยุดมองหาสิ่งสมบูรณ์แบบ แล้วหันกลับมาประเมินสิ่งที่อยู่ตรงหน้า คนมีคู่ ควรเคลียร์ใจที่ยังไม่ลงรอย สุขภาพจิตมีแนวโน้มอ่อนไหว ควรให้เวลากับกิจกรรมที่ฟื้นฟูใจอย่างจริงจัง สีมงคล สีชมพู สีน้ำตาล เสริมความแข็งแกร่งอดทน ขยัน จิตใจมั่นคง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมบริวารดี การติดต่อเจรจาราบรื่น ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้อาจจะได้เริ่มงานใหม่ งานที่คุณชอบ และรู้สึกกระตือรือร้นที่จะได้แสดงความสามารถ จะได้พบเพื่อนร่วมงานที่ดี คุณจะมีเสน่ห์ ฉลาด และเป็นที่รักในที่ทำงาน แต่อย่าเล่นมากไป เพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะสนุกสนานจนเลยเถิด ทำให้เสียงานได้ การเงิน การเงินของคุณอยู่ในช่วงที่ต้องระวังการใช้จ่ายโดยไม่จำเป็น แนะนำให้ถอยกลับมาทบทวนความต้องการที่แท้จริง อย่าใช้เงินเพื่อแก้ความเหงา หรือเพื่อกลบความไม่มั่นคงภายในใจ มีเกณฑ์ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของผู้อื่น หรือช่วยเหลือคนในครอบครัว วันนี้เหมาะกับการเก็บออม มากกว่าการเสี่ยงโชค หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ความรักและครอบครัว คู่รัก ครอบครัว จะช่วยกันทำมาหากิน ร่วมหัวจมท้ายกัน อาจต้องเหนื่อยเพราะอุปสรรคบ้าง แต่คุณทั้งคู่ก็สู้ไม่ถอย ส่วนคนโสด ความรักมักจะต้องแย่งชิง หากมัวแต่เขินอาย ก็คงไม่สมหวัง ถูกคนอื่นคว้าไปก่อนแน่นอน สีมงคล สีดำ สีม่วง สีกรมท่า เสริมความกล้าหาญ กำลังใจเข้มแข็ง ขยันอดทน ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมเงินคล่องมือ โชคลาภ ได้รับเงินที่คาดหวัง เวลามงคล 21 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้เป็นจังหวะที่คุณเริ่มเห็นผลจากสิ่งที่พยายามมานาน มีโอกาสได้รับคำชม การยอมรับ หรือแม้แต่รางวัลจากผลงานที่ผ่านมา ได้รับชัยชนะที่ได้มาด้วยความพยายาม อย่างไรก็ตาม ควรรักษาความถ่อมตน อย่ารีบหลงในแสงแห่งคำสรรเสริญ เพราะความสำเร็จครั้งนี้ยังเป็นเพียงก้าวแรกของเส้นทางใหม่ ที่ต้องใช้ความรับผิดชอบมากกว่าเดิม การเงิน มีเกณฑ์ได้ลาภเป็นของขวัญของมีค่าจากผู้ใหญ่เพศหญิง งานที่ต้องใช้ความประณีต สวยงาม จะทำเงินได้เป็นอย่างดีในวันนี้ คุณมีโชคที่ดีทางการเงิน หากคาดหวังเงินจากทางใด ก็มีเกณฑ์สมหวัง ความรักและครอบครัว ความรักในวันนี้ เน้นไปที่ความมั่นคงมากกว่าความโรแมนติก คนโสดที่อยากมีคู่ ควรมองหาคนที่ไม่เพียงแต่ดูแลคุณได้ แต่คุณเองก็พร้อมจะดูแลกลับ คนมีคู่จะรู้สึกว่า อีกฝ่ายให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่มากกว่าความรู้สึก ลองหาวิธีแสดงความรักที่จับต้องได้มากขึ้น เช่น การแบ่งเบางานบ้าน หรือจัดการเรื่องการเงินร่วมกัน สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมอำนาจวาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือ และประสบความสำเร็จ เวลามงคล 1:30 น.ถึง 3 นาฬิกา